อ่ะสวัสดีครับ อันนี้ก็ช่องทำคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบนะครับอ่ะวันนี้ก็จะพามาชมสวนทุเรียนนะครับอ่าอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับอ่าอันนี้ก็ผมก็เก็บขนุนนะครับ เหนียวมือเลยนะครับคนนี้ก็มานั่งเล่นโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
อืมมันเลอะ
กลัวนะครับ เดี๋ยวพาดูชมสวนทุเรียนนะครับอ่ะแนะนำฝาก เอฟ ซี ทุกคนว่าเป็นยังไงครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกคน
มันเลอะ
อันนี้กลัวเลอะนะครับ อี พี สิบ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนก่อน เอฟ ซี ทุกคน
อืม
ยังไง
มันเลอะ
ฝากกดไลค์ช่องไหน ฝากกดไลค์ช่องไหน
กดไลค์ช่อง
<laughs>
ไอ้ฝนสตอรี่นะไอในติ๊กต็อก
ไม่มีนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปชมทุเรียนนะครับ อายุประมาณน่าจะห้าปีได้เห็นไหมครับ ต้นแรก อันนี้ต้นแรกประมาณห้าปีนะครับ อันนี้ก็ดอก ดอกนะครับข้างบนเต็มเลยนะครับ จะย้อนแสงหน่อยนะครับ อันนี้ต้นแรกมาดูต้นสองครับ ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ต้นสอง ต้นสอง ดอก เยอะอยู่นะครับ ส่วนมากจะออกกิ่งเล็กๆนะครับต้นสามเยอะหน่อยต้นนี้ อันนี้ก็มัดเชือกไว้นะครับกันกิ่งหัก มัดเชือกไว้ ดูนะครับ ชุดหลังก็เยอะนะครับ วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งทำปีแรกนะครับ นี่จะเป็นเงาะนะครับ ต้นเงาะต้นทุเรียนนะครับมังคุดปนกันนะครับนี่มันจะมีลูกเล็กๆนะครับ กิ่งเล็กๆดอกก็ประมาณนี้นะครับโฟกัสไปครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เพิ่งแตกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็เยอะอยู่นะครับ ข้างบน ไม่ใช่ข้างบนนะ ข้างบนก็เป็นต้นเล็กประมาณสองปีนะครับ ก่อนที่จะไปก็ขนขนุนกลับก่อนนะครับ ถ้าไม่ไม่ขนเราจะกลับได้แล้วครับอ่ะคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะครับ ก็ช่องทำคลิป อี พี สิบ นะครับ อี พี สิบเอ็ด ถ่ายที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ